เอาสวัสดีครับผมนายสุพิพัฒน์มหาวังครับ วันนี้จะมาตรวจสภาพรถ Isuzu ครับ อันแรกครับ เป็นน้ำปัดน้ำฝนนะครับไม่มีครับคนเติม กรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนทุกๆ 20,000 กิโลนะครับมองตรงนี้ไม่เห็นหรอกครับใต้เครื่อง น้ำมันเครื่องครับเปลี่ยนทุกๆ 10,000 กิโลครับอย่างแรกเช็ดก่อน โอ๊ย ผิดพลาดนิดหน่อยครับโทษที นี่นะครับให้อยู่ระหว่างขีดบนกับขีดล่างนะครับขีดเหลืองอ่อย นี่ครับแบตเตอรี่ตรวจทุกๆ6 เดือนครับเปลี่ยนครั้งละ1 ปีครับ นี่ครับน้ำหม้อน้ำ ตรวจเช็คบ่อยๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายทิ้งทุกๆ 40,000 กิโลครับ นี่ น้ำสำรองครับหม้อน้ำสำรอง ให้อยู่ระหว่างแม็กกับมินครับเติมไว้ กรองอากาศครับให้อยู่ให้ คือตรวจเช็คทุกๆ 40,000 กิโลครับอันนี้ น้ำมันเบรกคลัตช์อยู่ด้วยกันครับตัวใหม่ เปลี่ยนทุกๆ 40,000 กิโลครับ นี่ครับ ดูไฟหน้าครับ อันนี้ไฟสูงครับนี่ อันนี้ไฟอันนี้ไฟต่ำครับโทษทีอันนี้ไฟสูงอันนี้ไฟหรี่ครับไฟผ่าหมากหน่อย อันนี้ไฟผ่าหมากครับนี่เปิดสองข้าง อันนี้เป็นไฟเลี้ยวขวาครับอันนี้เป็นไฟตัดหมอกไปดูขนาดยางครับ นี่ครับ ขนาดยาง 2245/70 R16 ครับ นี่ครับไปดูข้างๆ ขนาดลมนะครับก็มาดูขนาดยางของเราก็ข้างล้อหน้า29ข้างหลัง41ครับ ดูไฟข้างหลังนะครับ นี่ครับไฟเบรก อันนี้ไฟเลี้ยวข้างหลังครับเลี้ยวขวาอันนี้ไฟถอยครับ ไฟถอย มาดูภายในกันครับ นี่ครับมาดูวิธีการขึ้นนะครับ นี่ครับหันหลังเข้าปุ๊บปุ๊บปึ๊บ แล้วก็
เหมือนพิการไอ้เหี้ย
ปรับเบาะให้พอดีตัวครับ แล้วก็จับพวงมาลัยอย่างนี้ครับให้ขนานกัน ดูอันแรกครับนี่ วัดความเร็วครับนี่วัดความเร็วอันนี้วัดความเร็วรอบครับอันนี้เป็น อุณหภูมิครับอันนี้เป็นน้ำมันรถยนต์ครับอันนี้ปิดประตูไม่แน่นะครับสัญญาณข้างบนนี่ อันนี้เป็นสัญญาณเตือนของ เครื่องยนต์ครับอันนี้เป็นสัญญาณเตือนของน้ำมัน นี่เป็นสัญญาณเตือนของน้ำมันรถครับ นี่สีเหลือง อันนี้เป็นสัญญาณเตือนของระบบเบรกครับ นี่สัญญาณเตือนของแบตเตอรี่ครับ อันนี้ควรเข้าสู่นะครับ สีเหลืองอันนี้รัดเข็มขัดให้แน่นนะครับ นี่ครับ อันนี้เบรกมือ ABS ครับ อันนี้ปุ่มไฟผ่าหมานะครับ นี่เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายครับสองอย่าง แค่นี้ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมครับ